สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับรวมถึงพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวนะครับคลิปนี้พบกันนะครับกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับวันที่ 18 นะครับสิงหาคม 2568 เป็นแนวทางของวันจันทร์นะครับพี่ๆ ก็ถือว่าวันนี้ เลขตัวเลขสวยนะครับเนาะวันที่ 18 นะครับเดือน 8 2568 นะครับ สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆในอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมเนาะแนวทางของผมเนี่ยมาแค่เลขเด่นตารางนะครับพี่ๆสายเจาะสายวิ่งสายรูดนี่ไม่มานะครับเนาะมาแค่เลขตารางนะครับอย่างล่าสุดวันศุกร์ก็มาตารางเหมือนกันนะครับในเลขเด่นนี้ไม่มานะครับ ผมให้3กับ9นะครับใน งวดวันศุกร์เนาะนะครับ ไม่มานะครับพี่ๆขออภัยด้วยนะครับ3เนี่ยถ้าเกิดทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวเนี่ยอาจจะมาอยู่นะครับเนาะเป็นเลขเด่นนะครับ ผลที่ออกนะครับเลขชุด6ตัวนะครับ034662นะครับ03เลขล่างชุด6ตัว46เลขล่างชุด4ตัว3ตัว662นะครับ เลขหามเริ่มกลับมาอีกแล้วนะครับพี่ๆเนาะ ก็ท่านใดนะครับจับวินตารางนะครับพี่ๆเนาะเข้าไปที่46นะครับอันนี้มาแค่สายจับวินนะครับสายเจาะของเราไม่มาเนาะต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ ในแนวทางวันศุกร์ ส่วนแนวทางวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่18นะครับผมชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับอย่างที่แจ้งไว้เนาะแนวทางช่วงนี้ก็เดินไม่ดีนะครับพี่ๆ เลขเด่นตารางนะครับวันจันทร์นะครับของผมได้เลข7เลข1เลข6เลข8เลข8นะครับ เลข3เลข2นะครับ เลขเด่นนะครับงวดนี้ เด่นวันจันทร์ผมได้เลข7กับเลข1นะครับพี่ๆ7กับ1นะครับผม มาดูในตัวประกบคู่นะครับก็จะมี73นะครับ76 78 12 13 16นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม 76 73 แล้วก็ 16 นะครับ 3 ตัวนะครับ 3 ตัวผมให้ไปที่ 176 นะครับ แล้วก็ 216 นะครับ 176 นะครับ แล้วก็ 216 สายวิ่งสายลูดนะครับพี่ๆแนวทางวันจันทร์ สายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่เลข 7 นะครับ ให้ไปที่เลข 7 เนาะ นะครับ หรือท่านใดชื่นชอบเลข 1 ก็ ขอให้มานะครับ ทั้ง 2 ตัวเด่นเนาะ นะครับผม นะครับ สายวิ่งลูดให้ไปที่เลข 7 นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับกำลังแรงใจนะครับจากพี่ๆสมาชิกหลายๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับรับชมแนวทางเนาะเป็นกำลังใจให้แอดนะครับ แนวทางนะครับก็มีหลุดมีเข้านะครับพี่ๆเนาะก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับท่านใดที่ติดตามเนาะในตัววิ่งลูดตัวเจาะเนี่ยช่วงนี้ก็คือว่าไม่มานะครับ มาส่วนมากจะเป็นเลขเด่นตารางนะครับ คลิปนี้นะครับขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ